นี่ครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะ เดินขบวนกันไปถึงไหนนะครับ ก็เป็นที่ น่า รำคาญนะครับ ถ้าเดินเข้าบ้านเรานะครับ มดนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวเราไปทำ สารกำจัดมดกันนะครับ โดยที่เราจะปลอดสารพิษนะครับ นี่นะครับ เดินกันสนุกเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำสารกำจัดมดนะครับ เพราะว่า มดนะครับถ้าได้ เข้าบ้านนะครับ รบกวนบ้านนะครับ ก็เป็นที่น่ารำคาญนะครับ ของใครหลายๆคนนะครับ สารเรานะครับก็ปลอดสารนะครับ โดยที่เราจะใช้ นี่ครับ เป็นยาสีฟันนะครับ อย่างเดียวเลยนะครับ ปลอดสาร 1,000,000% นะครับ ก็ไม่ กำจัดได้แค่มดนะครับ ยุงนะครับ ก็สามารถฉีดพ่นได้นะครับ ยุงก็ไม่เหลือนะครับ เราก็จะใช้นะครับ เป็นยาสีฟันนะครับ ปลายนิ้วเรานะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ต่อน้ำนะครับ ครึ่งลิตรนะครับ หรือถ้าใคร อยากให้เข้มข้นก็ ใช้ประมาณนี้นะครับ ฟอกกี้นะครับ นี่นะครับเราก็ เอาไปป้ายนะครับ แล้วก็เขย่าเลยนะครับ ถ้าเป็นยุงนะครับ เราฉีดใส่ตัวเขานะครับ ก็ไม่เหลือนะครับ จากนี้ไปเราก็จะทำการเขย่านะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราเขย่ายาสีฟันละลายนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับ ฉีดพ่นไปเลยนะครับ ก็สามารถพ่น กับผักสวนครัวเราได้นะครับ ไล่แมลงได้ด้วยนะครับ นี่ครับ อยาก พากันขึ้นบ้านใช่ไหมครับ นี่ครับก็พ่นไปเลยนะครับ ปลอดสาร 1,000,000 นะครับ จะเป็นยุงครับ ตามหลังตู้เย็นหรืออะไรครับ เราสามารถฉีดเข้าไปได้เลยนะครับ ถ้ามียุงอยู่ นะครับ ยุงก็จะตายนะครับ นี่ครับก็ฉีดไปเลยนะครับ เป็นการกำจัดยุงนะครับ นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ นี่ครับ ยุงบินอยู่นะครับ เมื่อยุงได้กลิ่นนะครับ ก็จะหนีไปนะครับ แต่ว่าถ้าเรา ฉีดโดนตัวยุงนะครับ ยุงก็ตายทันทีนะครับ ก็เป็น สารกำจัดยุงครับจาก ยาสีฟันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ